เช่นเดียวกันกับเวลาที่เราชอบอะไรเรามีของดีอยากแบ่งปันเนาะคุณผู้ชมนะอย่างเช่นคุณครูท่านนี้เป็นครูช่างปั้นเซรามิกค่ะมีประสบการณ์การปั้นมากว่า30
ครับ
ปีมาถึงวันหนึ่งอยากจะเปิดนิทรรศการให้คนได้ชื่นชมและร่วมมีความสุขกับผลงานของตัวเองกับชื่อนิทรรศการที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Happiness เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
ชื่อเสกสรร ตัญญาภิรมย์ครับ เป็นอาจารย์อยู่คณะ ศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ตำแหน่งปัจจุบันเป็นคณบดีฮะแล้วก็มีตำแหน่งทางวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์เข้าทำงานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 ครับพอดีผมจบทาง ด้านเซรามิกมาโดยตรงครับผมจบที่วิทยาลัยครูพระนคร สาขาเครื่องปั้นดินเผา อยู่กับเซรามิกเนี่ยตั้งแต่ 30 จนถึงปัจจุบันเนี้ย มัน ไม่รักก็ต้องรักครับอยู่กันมานาน <laughs> ครับอย่างที่บอกว่าพอเป็นอาจารย์เนี่ยก็สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการ ทำงานสร้างสรรค์เพื่อฝึกทักษะตัวเองคือการทำอะไรที่เราทำจดจ่อเนี่ยมันก็เกิดเป็นสมาธิ แล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกตั้งแต่ต้นว่าผมทำแล้วผมมีความสุข มันเป็นความสุขที่ได้ที่จับต้องได้ แล้วก็ยิ่งผมมีอาชีพเป็นอาจารย์มันจำเป็นต้องฝึกทักษะ เพื่อที่จะเอาไว้สอนนิสิต นะครับมันเป็นประสบการณ์เป็นการสั่งสมเพื่อฝึกทักษะตัวเองแล้วเราก็ได้ทำงาน แสดงเรื่อยๆร่วมกับที่อื่นๆที่มาเชิญเราไปบ้างเราไปขอร่วมกับเขาบ้างนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่น้อยกว่า20 ปีครับงานเหล่านี้ก็ถูกไป จัดแสดงแล้วก็มาเก็บไว้ แล้วก็พอครั้งนี้ก็คือเป็นการรวบรวมงานที่เราทำไว้ตั้งแต่ อย่างน้อยๆตั้งแต่ปี 40 นะครับมาจัดแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ มันมี3สิ่งที่จะเป็นตัวขับเคลื่อน ที่เหมือนกันของมนุษย์เราก็คือ ความสุข ความรัก ความหวัง เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นความสอดคล้องที่ผมทำแล้วได้คำตอบสอดคล้องกับนักวิจัยอื่นๆ ว่าคนเราต้องการ3สิ่งนี้ในการขับเคลื่อน ผมรู้สึกว่าความสุขเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราต้องหาใครหาเจอก่อน ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิต บางครั้งคำตอบของเงินที่ได้มาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบของความสุข Happiness ความสุข เวลาได้ทำงานเซรามิกแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆ แต่เดิมเนี่ยมันถือว่าเป็นทักษะ เป็นการฝึกทักษะ แต่ตอนหลังเนี่ยเราทำงานแล้วเรามีความสุข เราได้ทำได้จับได้เห็น จริงๆแล้วเซรามิกมันก็คือชีวิตฮะ พอเราเห็นเขาสวย เราก็มีความสุข พอเราเห็นเขาแตกเราก็รู้สึกเสียใจ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข เราก็อยากให้เขาเห็น ให้เขาชื่นชมกับความสุขที่เราทำด้วย งานที่ผมทำส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่ขึ้นด้วยแป้นหมุนครับ ก็แต่ว่าอาจจะมีการเผาเคลือบที่แตกต่างกันออกไป มีการเผาเตาฟืนบ้าง ด้วยเทคนิคที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่างานที่เป็นไฮไลท์ที่สุดที่ผมรู้สึกชื่นชอบคือเป็นการเปลี่ยนตัวเองก็คืองานของในหลวงนะครับ ที่ผมทำขึ้น คือช่วงที่ ปี 59 นะครับ ผมก็เริ่มทำงานในหลวง แล้วก็ ถือว่าทำแล้วก็รู้สึกชอบครับ แล้วก็ ยังไม่ค่อยเห็นมีงานแนวนี้ ครับ ก็ฝากงานเทศกาล Happiness นะครับ ที่โรงแรมโฮเลสวานะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ
ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ไปชมผลงานของอาจารย์เสกสรรนะครับ อาจจะได้รับถึงแรงบันดาลใจแล้วก็ความสุขที่อาจารย์ต้องการจะสื่อสารออกมาผ่านชิ้นงานนะครับ แล้วมารีวิวให้ฟังด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมรู้สึกยังไงนะครับ
ใช่ ชอบชื่อนิทรรศการนี้มากเลยนะคะ Happiness ความสุข หลายๆ คนมักจะถามว่าความสุขอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือ Happiness is here อยู่ตรงนี้นะคะ ความสุขก็คืออยู่ที่ใจของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชม เราไม่ต้องรอนะว่าถ้าฉันมีรถคันนี้ฉันจะมีความสุข ฉันมีกระเป๋าใบนี้ฉันจะมีความสุข แต่ความสุขเกิดขึ้นง่ายๆ เมื่อใจเรารู้สึกว่าฉันมีความสุข เรายิ้มออกมา นี่คือความสุขที่แท้จริงค่ะ
พวกเราต้องขอขอบคุณ
คุณผู้ชมทุกท่านที่สนับสนุนวันใหม่วาไรตี้ของเรานะคะ
ให้วันใหม่วาไรตี้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของคุณผู้ชมต่อไปนะครับ ใครเหงาไม่มีใครไม่มีเพื่อนคุยไม่เป็นไรครับ มีพวกเรามาเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์8โมงเช้าถึง 10โมงเช้าครับ
ทั้งชมสดออนไลน์นะคะ ผ่านทาง Facebook Twitter และก็ TikTok ไทย PBS รวมถึงยังสามารถรับชมย้อนหลังทั้งผ่านทางเว็บไซต์ไทย PBS และ YouTube ไทย PBS ได้อีกด้วยค่ะ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้คุณชมัยพรก็มีแคปชั่นมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ใช่เลยค่ะ คุณอธิวัฒน์คะจะหาแคปชั่นว่ารายการเราเด็ดแต่ลืมไปว่าพิธีกรเด็ดกว่าแคปชั่นขอบคุณค่ะ
โอ้โห อย่างตึงอาจารย์โอ้ยตึงอ่ะ